พี่แป้งพี่แป้งใจเย็นนะพี่แป้ง
ไม่ต้องมาเสือกเลยไอ้ตูน
บอสไม่อายเหรอ
โอ้โบค่อยๆพูดก็ได้โบ
ไม่กูด่าอย่าเรียกว่ากูลูกคนไอ้เหี้ย
ไอ้สัส
โหบอสผมไม่ไหวแล้วเนี่ยทำงานก็เยอะขนาดนี้เงินเดือนนิดเดียวเองแถมบอสต้องไปเที่ยวที่อื่นอีกทิ้งงานให้ผมทำอีกเกินไปเปล่าอย่างเงี้ย
โบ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 ใจเย็น
เฮ้ยตูมอย่ามาห้ามกู
หนูก็ทนไม่ไหวเหมือนกันละบอสใช้อย่างนี้ได้ไงแหมออกไปคุยงานกับลูกค้าไปบีฟังบีลูกค้าไม่เคยให้เลยค่าลงค่ารถอ่ะ
พี่แป้งพี่แป้งใจเย็นนะพี่แป้ง
ไม่ต้องมาเสือกเลยไอ้ตูน
แล้วบอสทำผมสีเหี้ยอะไรของบอสวะใครเข้าฝันจะทำเหรอสีเงี้ยบอสไม่อายเหรอ
โอ้โบค่อยๆพูดก็ได้โบ
เฮ้ยตูนมึงอย่าห้ามกูเหี้ยกลิ่นตัวแม่งโคตรเหม็นเลยยืนข้างแม่งยืนสวนมะนาวเหี้ย
ครั้งนี้หนูต้องคุยกาแฟก็ยังไม่เลี้ยงลูกค้ามึงบ้าปะเนี่ยบอสเงินเดือนก็น้อยโบนัสมึงก็ไม่เคยให้ข้าวยังมาแย่งลูกน้องเด็ก
แป้งใจเย็นนะ
อีตูนมึงต้องพูดเลยวันนี้กูจะพูดมึงไม่ต้องห้ามกู
ไม่ไหวแล้ววันนี้ผมต้องพูดแล้วบอสไม่ไหวแล้ว
โอ้ใจเย็นก่อนนะ
ตูนมึงอย่าห้ามมึงอย่าห้าม
และอีกเกื้อนที่หลังเนี่ยไม่ยอมรักษาเลยสัตว์เตรียมมาติดกับลูกน้องอยู่เนี่ยกูคันกิ๊กกิ๊กกิ๊กไม่รู้ติดมึงมาหรือเปล่าไม่รู้บอกเลยไอ้กระเทียมกระเทียมทาเข้าไปเยอะๆไป
แป้งใจเย็นก่อนนะพี่แป้งนะ
ต้องห้ามกูอีตูนมึงเข้าใจไหมวันนี้กูรับไม่ได้แล้วหัวโปกหัวทองมึงอะทำร้านไหนมาโอ้มั่นใจมากว่าสีเทาเที่ยสารคามตักแดดอีตูนต้องห้ามกูโหไม่กูด่าอย่าเรียกว่ากูลูกคนไอ้เหี้ย
โอ้ยสัสไอ้เหี้ยพูดกันอยู่นั่นแหละพวกผีเจาะปากมาพูดยังไงดูที่แหกตาที่บอสดูอยู่หรือเปล่าเนี่ยแม่งพูดอยู่นั่นแหละแม่งไม่เว้นให้กูแทรกสักคำเลย
เสียงเสียง
อุ้ยลืมตัว
เออมึงเป็นกระเทยอีตูนี่
ลืมตัวค่ะบอสลาไปรักษาเพื่อนเดี๋ยวก็มาแล้วแหละ
ไม่หายเหรอ
ใช่
บอกแล้วกระเทียมทาก็ไม่ฟัง
เดี๋ยวเขาก็มาเนี่ยรอบอสมาต่อหน้าเนี่ยว่ากันเลยด่าเขาเลยเนี่ยเดี๋ยวก็มาแล้วเนี่ย
เป็นมึงกล้าปะล่ะ
ไม่กล้าไงพี่กล้าปะล่ะ
กูไม่กล้าไงรับหลังกูถึงได้ทำ
เจ้าไม่เป็นแน่
มึงกล้าปะล่ะโบ
ไม่กล้า
อืม
เออ
นี่ไงบอสมาเนี่ย
ว่าไงคุณแป้ง
เอาสิเอาสิ
เอาอะไรเลย
สวัสดีค่ะบอสค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
เป็นไงบ้างคะไปเที่ยวต่างจังหวัด
ก็ relax เรียกว่า relax อย่าเรียกว่าไปเที่ยว
เอ๊ดีใช่ไหมคะเนี่ยก็ไม่เป็นไรค่ะก็ถือว่าให้บอสได้พักผ่อนพวกหนูก็ยอมทำงานกันเนาะบอสเนาะ
ไหนบอกบอสสวนมะนาวไม่ใช่เหรอ
อะไรสวนมะนาวอะไรครับ
ที่บอสไปเที่ยวสวนมะนาวนะครับ
เอาผมไม่ได้ไปสวนมะนาวอะไรครับเนี่ย
ไม่รู้สิ
เออ
ไม่มีใครนินทาอะไรผมนะ
เออเปล่าค่ะไม่มีค่ะใครกล้านินทาบอสอะไรเป็นที่รักค่ะ
บอสคันคันอะไรที่หลังไม่ใช่
หมายถึงว่าบอสจะออกรถคันใหม่ใช่ไหมคะโบนัสออกอะใช่ไหม
เปล่าครับผมเพิ่งซื้อมาเมื่อต้นปีที่แล้ว
อ๋อเหรอ
ไปนั่นจะได้
เอ๊ะหรือว่าซื้อซื้อช้อนคันใหม่
แต่ไม่มีใครนินทาลับหลังอะไรผมนะ
เปล่าค่ะ
ทำผมสีอะไรครับเนี่ยคือทำที่ร้านไหนอะบอส
สวยใช่ไหม
ครับ
เออสวย
สวยฮะ อะไร
บอส
เดี๋ยวในบทปะเนี่ยไอ้เหี้ย ในบทปะเนี่ยไอ้สัตว์กูไปไม่ถูกกันไอ้เหี้ย
อีตัวอยู่เงียบเรื่องนี้ไม่ใช่ของมึง
ไอ้สัส มึงพูดเหี้ยอะไรกันเนี่ย
เหี้ย
บอสมันอยู่ไหมเนี่ย
มึงก็อยู่ในเที่ยว
แม่งตลกว่ะเหี้ย
ของจะเล่นเนี่ย
มึงพูดเหี้ยอะไรกันเนี่ยกูยังไม่ได้พูดสักคำเลยเหี้ย
อะไรอะบอสบอสสวนอะไรนะเมื่อกี้
ฮะ
บอกแล้วอะไรนะสวนสวนมะนาวอะไรได้ยินนะ
อะไรนะ
สวนมะนาวบอสสวนมะนาว
ผมไม่ได้ปลูกสวนมะนาวอะไรเนี่ย
ตัวมึงอะกินกินตัวมึงอะไอ้เหี้ย
ไอ้สัสไม่ได้ด่า
น้องบอล ด่ากูไม่ได้
มึงต้องบอกว่าอ๋อบอสบอสไปเที่ยวสวนมะนาวมาเป็นไงบ้างครับ
มึงต้องมาจบกูดิมาด่ากูทำพ่อมึง
ที่สองท้าย
ควาย